สิมาจับพอหาอยากหากิน หนุ่มบ้านป่าว่าคันสิมาจับซ้ำหาอยากหากิน คือบ่เอาพวกปลูกถางไฮ่ปลูก สวัสดีครับผม หนุ่มบ้านป่านาตีนบ้านครับผม มื้อนี้หนุ่มบ้านป่าสิพาพี่น้องไปต่อไก่ครับผม แต่สิต่ออยู่หลังบ้านนี่แหละครับผม คันสิแม่นไก่ก็สิประมาณ บ่แม่นไก่ป่าดอกครับผม คันแม่น F ก็สิประมาณ F1 ครับผม ประมาณแบบว่าอัน มันอยากแค่ๆ อันหน้า ความหมายว่า F1 นี่ก็ลูกผสมเนาะครับเนาะ มันบ่แม่นป่าแท้ครับผม แบบว่าเขาเจ้าเอามาผสมนี่แหละ พ่อใหญ่เอาเลี้ยงไก่ต่อกันหยังอยู่หั่นน่ะ คันมาผสมกับไก่ป่า คันแม่นลูกไก่ป่าก็สิประมาณ F1 ครับผม หนุ่มบ้านป่าก็เลยว่าสิไปต่อมันอยู่นำห้วยอะไรอย่างนี้ คันแม่นก็สิแบบมันบ่คืนข้อคืนหยังนะครับ ประมาณ F1 นี่แหละ คันไก่ป่าก็ได้ นี่ล่ะ หนุ่มบ้านป่าสิพามาเอาไก่ครับผม จักสิเอาตัวใดไปล่ะเนาะ อันนี้หนุ่มบ้านป่าไปต่อแท้ครับ เพราะว่ามันอยู่ห้วยหลังบ้านเนาะ แต่ว่าคันขึ้นไปภูไปหยังนี่ บ่ได้เอาปืนเอาหยังไปเด้ เอาไปเลี้ยงซื่อๆ ครับผม เอาไปเลี้ยง เอาไปหัดครับผม แต่อันนี้มันอยู่หลังบ้านนี่ครับ ห้วยแจนาเฮานี่ล่ะ หาเอาไก่กันจักสิเอาตัวใดล่ะ ไปพี่น้องเฮาหากินนำบ้านนี่ล่ะเฮามื้อนี้ อันนี้หนุ่มบ้านป่าสิ อันนี้เด้อครับ นี่ผม ฟาร์มครับผม หนุ่มบ้านป่าฟาร์มครับผม โอ้ย เว้าแล้วก็รีวิวซะกัน อันนี้เป็นซอกขังนะครับผมนั่น พู้น นี่ล่ะ หากินนำบ้านนี่ล่ะ ไก่ต่อเพิ่นดอกครับผม คันแม่นอันนั้นก็สิประมาณ F1 คือว่าหั่นล่ะ นี่ล่ะ หนุ่มบ้านป่าเห็นมันขันอยู่นี่ล่ะ นี่ล่ะ อยู่แถวหลังบ้านนี่ล่ะ คันขึ้นภูขึ้นหยังนั่นบ่ได้เอาปืนไปครับผม เอาแต่ไก่ไปเลี้ยงซื่อๆ ไปหัดซื่อๆ นะ คันอยู่บ้านเฮานี่เอาอีหลีอยู่นี่ บ่เอาดอกไปถึงภูครับผม ย้านมันผิดเพิ่นนะ หาอยากหากินก็ผิดเพิ่นเด้ ย้านผิดหัวหน้าเพิ่นครับผม หัวหน้าเพิ่นก็แฮงคักอยู่คู่มื้อนี่ นี่ครับผม หนุ่มบ้านป่าสิมาบอกหมายเนาะครับนั่นน่ะเนาะ นี่มันอยู่ซื่อกอไผ่นี่ครับผม มันขันอยู่นี่แหละนี่ ไก่ป่าก็สิมันเป็นป่า 80 นี่แหละครับ มันบ่แม่นป่า 100 เนาะ เว้ากันตรงๆ นี่เลยครับผม คันซั่นหนุ่มบ้านป่าก็บ่กล้าเฮ็ดคลิปครับ เพราะว่าไก่ป่านี่มันน่าสิผิด พ.ร.บ. สัตว์ป่าคุ้มครองอยู่ แต่ว่าตัวนี้มันบ่แม่นป่าครับ ก็คือมันอาจสิส่ำไก่ต่อเขาแหละครับผม ส่ำไก่ต่อลูกผสมนั่นแหละ เว้ากันตรงๆ ซะ แคะแน่บ่แคะแน่ครับ คันภาษาไก่ต่อมันก็สิว่า F1 ครับผม นี่มันสิอยู่นี่นี่ มันขันดีดี หนุ่มบ้านป่าก็บ่อยากได้มันดอก มันอยู่ใกล้บ้านมาให้มันแพร่ซะ แต่ถ้าหนุ่มบ้านป่าบ่เฮ็ด ผู้อื่นก็สิมาเอาครับ เพราะว่ามันอยู่หลังบ้านเจ้าของ มันคือยามมันใกล้คนดังเจ้าของพร้อมนะ ก็เอามื้อนี้ก็เอาลูกซองมาครับผม ใบคานครับผม ต่อไก่นี่ลูก 70 เด้อครับพี่น้อง พอดีพองามครับผม นี่ล่ะ หนุ่มบ้านป่าสิไปลองเบิ่งครับผม ก็บ่อยากไปอันนั้นเนาะ ทั้งภูทั้งหยังก็คือว่าหั่นล่ะ หนุ่มบ้านป่าบ่ได้เอาปืนไปครับ ไปเลี้ยงไก่ซื่อ บ่อันนั้นดอก หัวหน้าเพิ่นสิจับเอาครับ ยากแท้ๆ สิมาจับพอหาอยากหากินหนุ่มบ้านป่าว่าคันสิมาจับซ้ำหาอยากหากินคือบ่เอาพวก ปลูกทางให้ปลูกมันปลูกยางมันเป็นหยัง แห่งคนป่าคนดงตัวสิมาจับซ้ำมาหากินนี่ หากินอันอยู่ดอกคนหนุ่มบ้านป่าว่า ก็แล้วแต่เพิ่นครับผมสงสัยเขาบ่มักขี้หน้า โอ้ย เบิดความเสียวคือกันล่ะคันสิมาหาเอาซ้ำมาหาอยากหากิน คือบ่ไปจับพวกถางป่าพุ่นปลูกยางปลูกหยังโค่นป่าพุ่น คือบ่เห็นเอา บอกมากก็ซ้ำนี่แหละเขาสิ หิวหนุ่มบ้านป่าหลายกว่านี้พี่น้อง เขาเจ้ามาตัดไม้โอ้ย ไก่กำลังสิเข้าเขาเจ้ามาตัดไม้ สงสัยเจ้าของนามาตัดไม้ครับ โอ้ย ไก่กำลังสิเข้า ประมาณนี้ครับพี่น้อง ต่อนำบ้านก็ได้ ไก่กำลังสิเข้านะ คนมาตัดไม้อยู่นี่บัดนี้ โอ้ย แต่เสียดาย โอ้ย บ่หมานดอกครับพี่น้อง ไก่พวมสิเข้าเนาะ หนุ่มบ้านป่ากันย่างข้ามขัวนี่ครับผม ไปต่ออยู่นี่ล่ะ นี่อยู่ปลายขัวนี่ล่ะ นี่ซื่อพุ่มนี่แหละครับผม มันเป็นฮ่องเก่าอยู่หั่นครับผม เป็นฮ่องเนาะ นำหัวนาครับผม นำหัวนาพี่น้องนี่แหละครับผม บ่เข้าครับ ไก่พวมสิขันใส่กันสองบาด ตอนหนุ่มบ้านป่างวกกลับกล้องมาทางหน้าน่ะเนาะ เจ้าของนาเพิ่นบ่ครับ ลุงนี่แหละ เพิ่นฟันไม้อยู่หั่นเนาะ แป๊กโลด โอ้ย สันดอก ไก่พวมสิเข้าก็ โอ้ย บ่หมานซ้ำสันดอกครับพี่น้อง ว่าสิบ่อยากเฮ็ดมันดอก คันบ่เฮ็ดผู้อื่นก็สิมาเฮ็ด หนุ่มบ้านป่าก็เลยมาต่อซ้ำครับผม ก็ได้ยินไทบ้านเพิ่นว่ามันอันนั้นอยู่นี่เนาะ มีคนมาต่อมาหยังอยู่ ก็เลยว่าสิลองมาต่อลองเบิ่งสันดอก แต่ว่าถ้าลุงเพิ่นบ่ฟันไม้ก่อนก็ห่วย น่าสิได้พ้อโตอยู่ครับ มันตบปีกใส่กันแล้วเนาะ หนุ่มบ้านป่าก็หันแพนกล้องมาทางนี้ครับผม มื้อหน้าสิมาเอาเพิ่นมาอยู่ดอกครับผม มื้อนี้มายามมื้อแลงเนาะ พอดีแล้วเวียกครับผม พอดีเฮ็ดคอกไก่นั่นแหละ จังได๋ก็ฝากติดตามไปเด้อครับผม คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับผม กองข้าวหนูก็บ่ทันได้กองดอกพี่น้อง ช่วงนี้บ้าไก่แฮง บ้าไก่หลายครับผมช่วงนี้ สิไปกองข้าวหนูก็คิดแต่นำไก่ก็เลยบ่ได้ไปครับผม สิได้เบิ่งอยู่ดอกครับผมพี่น้อง ใช่ล่ะ นี่แหละครับผม กับทุ่งนาเจ้าของนี่แหละ นี่ทางนี้ก็เป็นหลังคาบ้านแล้วนะครับผม ต่อหากินอยู่แถวนี้ล่ะ เอ้ย หากินนำตีนบ้านนี่แล้ว ยังสมซื่อ ไปครับพี่น้อง คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ